เป็นการติดเชื้อโควิดทั้งหมู่บ้านนะคะที่อยู่ในช่วงรอยต่อจังหวัดยะลาแล้วก็สงขลานั่นเอง
เออ ครับ อืมครับ
ซึ่งเขาก็วอนให้หลายๆคนหรือทางภาครัฐเองนะคะเข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะ วันนี้ค่ะ 20 กันยายน 2564 นะคะ นายมาซือลัน ตายาลอ ประธานชมรมเพื่อนบัณฑิต 3 จังหวัดชายแดนใต้นำทีมค่ะ
ครับ
แล้วก็ผู้ช่วยเหลือนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันทำอาหารปรุงสุกค่ะ พร้อมน้ำดื่มจำนวนกว่า100ชุด แล้วก็เป็นอาหารแห้ง ยา แล้วก็ขนมเด็กนะคะ เดินทางไปที่บนเขา อ๋อ สถานที่นี้อยู่บนเขา
เออ
เป็นรอยต่อนะคะ นำไปมอบให้นายสุกรีวานิชค่ะ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสต.หาดทรายค่ะ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่ดูแลโรงพยาบาลสนามนะคะ เพื่อที่จะนำสิ่งของเหล่านี้ค่ะ ไปมอบให้กับผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ในศูนย์พักคอย และที่กักตัวอยู่ที่บ้านกว่า100 ชุด
เออ
ซึ่งบริเวณนี้ค่ะ คุณผู้ชมที่อยู่อาศัยของเขาอยู่บนเขา อยู่ที่บ้านหาดทราย ตำบลธารคีรี อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา แล้วก็เป็นเขตรอยต่อนะคะ กับจังหวัดยะลาที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนกว่า 177 รายค่ะคุณบอส ทั้งนี้นะคะ ก็มีประกาศสั่งแล้วนะ ให้ปิดหมู่บ้านทั้งจังหวัดเลย โดยมีการกล่าวเพิ่มเติมนะคะ ว่าข้าวสารอาหารแห้ง ยาสีฟัน สบู่ผงซักฟอก นมเด็ก ขนมเด็ก ทางชุมชนเนี่ย ตอนนี้เขายังมีความต้องการเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ต้องการอย่างต่อเนื่องเลย
อืม
เพราะว่าพื้นที่ที่จะต้องไปส่งเนี่ย มันอยู่บนเขาไง
ครับ
แล้วก็ต้องมีการขนส่ง มันก็มีความยากลำบากนะคะ ก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่ค่ะ ซึ่งเวชภัณฑ์ที่เข้าไปในการดูแล ก็อาจจะมีความล่าช้าไปบ้างนะคะ แต่ทุกอย่างก็พยายามที่จะดำเนินการให้ไม่ขาดสายนะคะ แล้วก็มีการระดมความช่วยเหลือจากภาคเอกชนในพื้นที่ ทำให้ผู้ที่เขากักตัวอยู่นะคะ มีกำลังใจที่จะสู้กับโรคระบาดใหม่ในครั้งนี้ แล้วก็พร้อมที่จะเป็นจิตอาสาให้ชุมชนด้วยนะคะ โดยสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาในการช่วยเหลือครั้งนี้นะคะ
ครับ
ต้องการที่จะบริจาค สามารถติดต่อไปได้ค่ะ ที่ศูนย์พักคอยบ้านหาดทรายในโรงเรียนธรรมคีรีวิทยา หมู่ที่ 6 ตำบลธารคีรี อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา หรือติดต่อสอบถามโดยตรงนะคะ กับนายสุกรีมานิค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์
เออเดี๋ยวส้มทวนเบอร์อี
093-574-5283
กรอบหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะให้การช่วยเหลือเนาะ
ค่ะ 0ค่ะ 093-574-5283 ค่ะ
ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับผ่านทางของนายสุกรีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็น เจ้าหน้าที่เป็นผู้อำนวยการที่อยู่ที่นั่นเนาะก็สามารถให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที
WeRNews ข่าวในมือคุณ